สวัสดีค่ะ พี่ป สาม วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือสสวทนะ คณิตสสวทนะคะ เปิดไปที่หน้า หกสิบห้า ในหน้า หกสิบห้า จะเป็นเรื่องของเวลานะคะ บทที่สาม จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะใช้ออกสอบในปลายภาคนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาในการเรียนเรื่องนี้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ อยากให้นักเรียนตั้งใจ ก่อนที่จะฟังคลิปของคุณครู นักเรียนน่าจะต้องเปิดคลิปสอนของสสวทเรื่องนาฬิกานะคะ ในคลิปค่อนข้างอธิบายพื้นฐานของการดูเวลา การอ่านนาฬิกาแบบดิจิตอลด้วยนะคะ การอ่านค่าเข็มสั้นเข็มยาวไว้อย่างละเอียดพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูแบบฝึกหัดกันในหน้า หกสิบห้า ก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะทบทวนให้ก่อน ให้ดูที่นาฬิกานี่นะคะ นาฬิกาที่คุณครูวาดไว้นะคะ เส้นสีดำนะคะ ดูตัวเลขสีดำก่อน ของเราเนี่ยเป็นระบบนาฬิกาของเราดูเวลาแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คุณครูสรุปไว้ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ดูตรงนี้ หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาทีนะคะ หนึ่งนาทีมี หกสิบ วินาทีนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องจำเพื่อจะได้ไปเทียบเวลา เอาไปใช้ในการบวกลบคำนวณหา เวลาที่ใช้งานจริงๆนะ ทีนี้มาดูก่อนในนาฬิกาของคุณครูนะคะ เส้นสีดำ ตัวเลขที่เป็นสีดำ เมื่อเริ่มจาก หนึ่งนาฬิกานะคะ เริ่มจาก หนึ่งนาฬิกานะคะ ต่อไปก็ สองนาฬิกา สามนาฬิกา สี่นาฬิกา ห้านาฬิกา หกนาฬิกา เจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกา และ สิบสองนาฬิกา เป็นเวลาเที่ยงวันนะคะ สิบสองนาฬิกา เป็นเวลาเที่ยงวัน ต่อไปเราก็เริ่มนับเป็นไม่หนึ่งนาฬิกาแล้วนะ เที่ยงวันนี้แค่ สิบสอง ชั่วโมง ถูกไหมคะ ต่อไปก็ต่อด้วย สิบสามนาฬิกานะคะ สีน้ำเงิน สิบสี่นาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกานะคะ จะสังเกต สิบแปดนาฬิกาก็เข็มจะชี้ที่เลขหกนะคะ อ่านว่า สิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงแต่เป็นหกโมงเย็นนะคะ ต่อด้วย สิบเก้านาฬิกานะคะ หรือหนึ่งทุ่มนะคะ ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสามนาฬิกา และศูนย์นาฬิกานะคะ ศูนย์นาฬิกาหรือ ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ มีเที่ยงวันและเที่ยงคืน ทีนี้มาดูในนาฬิกานะคะ เข็มสั้นนะคะ จะบอกเวลาเป็นนาที โทษค่ะ เข็มสั้นจะบอกนะเวลาเป็นนาฬิกานะคะ เข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีนะคะ อันนี้นักเรียนต้องจำนะ มาดูแบบฝึกหัดกันนะ คุณครูสรุปให้เมื่อกี้นี้แล้วนะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่เวลาและนาฬิกาที่แสดงเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นในฝั่งซ้ายจะเป็นการอ่านค่าเวลานะคะ ฝั่งขวาจะเป็นรูปนาฬิกา มาดูว่าโจทย์บอก สองนาฬิกาห้านาทีนะคะ สองนาฬิกาแสดงว่าเข็มสั้นจะต้องชี้ไปที่เลขสอง เข็มยาวต้องชี้ไปที่เลขห้านะคะ มาดูซิข้อไหนเข็มสั้นชี้ไปที่เลขสอง ตอนนี้เข็มสั้นคือสีน้ำเงิน เข็มยาวคือสีแดงนะคะ ข้อไหนที่เข็มสั้นชี้ไปที่เลขสอง เข็มยาวชี้ไปที่เลขห้า อ่า คุณครูเจอแล้วคุณครูก็ลากเส้นนะคะ ข้อต่อไป สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที สิบห้านาฬิกาเรามาดูตัวอย่างที่คุณครูเขียน สิบห้านาฬิกานะคะ ตรงกับเลขสามใช่ไหม แสดงว่าเข็มสั้นต้องชี้ไปที่เลขสามนะคะ สามกว่ากว่า เลขสามเกือบสี่ และเข็มยาวชี้ไปที่สามสิบนาทีคือเลขอะไรคะ เลขหกนะคะ คือภาพไหน คือภาพล่างนะคะ ทีนี้ขออธิบายตรงนี้นิดนึง ขยายมันขึ้นมานะคะ เวลาเมื่อกี้ฟังฟังที่คลิปสอนของสสวทนะคะ เขาจะพาเรานับเวลาแบบนี้ ถ้าหนึ่งช่องจะมีค่าเท่ากับห้านาทีนะคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า และหกสิบ นะคะ พอดีเลยเข็มยาวหมุนรอบ หมุนหนึ่งรอบเท่ากับหกสิบนาที เพราะฉะนั้นในโจทย์นี้นะคะ เขาบอก สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เข็มสั้นจึงไม่ได้ชี้ที่เลขสาม พอดีนะคะ ต้องชี้มาเลขสาม ค่อนมาทางเลขสี่เลย เกือบถึงเลขสี่ เพราะว่านาฬิกา อ่านค่าไว้ สามสิบ นาที เข็มยาวจึงชี้มาที่เลขหก นะคะ ต้องพิจารณาอย่างนี้นะ ต่อไปข้อสาม เขาบอกว่า สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ มาดูภาพ ด้านบน สิบเก้านาฬิกาของเรา เข็มสั้นจะต้องชี้ประมาณเลขเจ็ดกว่าๆ ถูกไหม อยู่ระหว่าง เจ็ด กับ แปด นะคะ ข้อไหนเข็มสั้นอยู่ระหว่าง เจ็ด กับ แปด อ่า คุณครูเจอแล้วนะคะ เจ็ด กับ แปด เข็มยาวชี้ไปที่เลขแปด เลขแปด กี่นาทีคะ นับไปตั้งแต่หนึ่งเลย ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ที่เลขแปดพอดีนะคะ แสดงว่าถูกต้องแล้ว และต่อไปข้อที่สี่ เขาบอก ยี่สิบสี่นาฬิกา ยี่สิบสี่นาฬิกา หรือ ศูนย์นาฬิกานะคะ เข็มสั้นและเข็มยาวจะชี้ไปที่ เลขสิบสองพร้อมกันนะคะ ในเวลาเที่ยงวันและเที่ยงคืนนะคะ ยี่สิบสี่นาฬิกาและ สิบสองนาฬิกาจะชี้ไปที่ตำแหน่งเดียวกันนะคะ พอจะเข้าใจไหม อ่า ทีนี้มาดูใช้วิธีการเดียวกันเลย แต่ในข้อสองเขาบอกให้โยงเส้นจับคู่นาฬิกาที่แสดงเวลาเดียวกัน ไม่ใช่การอ่านแล้วนะ เป็นนาฬิกา ให้โยงเส้นระหว่าง นาฬิกา แบบวงกลมนะคะ แล้วก็โยงไปหานาฬิกาที่เป็นดิจิตอลนะ นาฬิกาแบบเข็มนะ แบบวงกลมนี่เป็นเรียกว่านาฬิกาแบบเข็มนะคะ โยงไปหานาฬิกาที่เป็นดิจิตอลนะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสิบเอ็ดกับเลขสิบสอง เพราะฉะนั้นต้องหาว่า ถ้าไม่เป็น สิบเอ็ดนาฬิกาก็ต้องเป็นอะไรคะ ยี่สิบสามนาฬิกา ถูกไหม สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที เข็มยาวชี้ไปที่เลขสิบ ตรงนี้ คือกี่นาทีคะ ห้าสิบนาที ถ้าคุณครูเขียนว่าตรงนี้คือสิบห้า ตรงนี้คือสามสิบ ตรงนี้คือสี่สิบห้า แสดงว่า ตรงที่เลขสิบอยู่ก็คือห้าสิบนาที การหาค่านาฬิกานะคะ สิบเอ็ด นาฬิกาหรือ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีมีไหม ดูซิ ดูที่ดิจิตอลซิ เจอหรือยัง เจอแล้วนะคะ ต้องย่อให้เป็นเล็กๆก่อน เจอที่ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ตรงกับที่เราหาไว้ก็โยงเส้นเลย นะคะ ข้อต่อไป เข็มสั้นชี้ไปที่เลขหกนะคะ เป็นไปได้ว่าหกนาฬิกาหรือ สิบแปดนาฬิกา แต่เข็มยาวชี้ไปที่เลขห้า มาดูซิ หกนาฬิกาหรือ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีมีไหม อ่า มีหกนาฬิกาห้านาทีนะคะ ก็โยงเส้นเลย อ่า นะคะ เดี๋ยวจะให้ทำเองแล้วนะ มาดูหน้าต่อค่ะ มาดูแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง นะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีนะคะ นาฬิกานะคะ เข็มสั้นบอกนาฬิกานะคะ เข็มยาวบอกเป็นนาที ค่ะ มาดูอ่านค่าบอกเวลากัน ข้อที่หนึ่งนะคะ นะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพก่อน ข้อที่หนึ่ง ภาพจะมีรูปพระอาทิตย์ แสดงว่าเป็นเวลากลางวันนะคะ เป็นเวลากลางวัน เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขเก้านะคะ อ่านว่า แปดนาฬิกานะคะ กี่นาทีคะ ถ้าเมื่อกี้เหมือนที่คุณครูพานับ ห้า สิบ นะ สิบห้า จะอยู่ที่เลขสาม เพราะฉะนั้นเข็มยาวชี้ไปตรงกลางตรงนี้นะคะ นับต่อเลย สิบ ขีดแรก สิบเอ็ด ขีดที่สอง สิบสอง ขีดที่สาม ก็เป็น สิบสาม นาทีนะคะ แปดนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ หรือว่า แปดโมงเช้าใช่ไหมนะ มาดูข้อสองนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข สิบสอง อยู่ เป็นเวลากลางวันนะคะ ถ้าเป็นกลางคืนก็คือ ยี่สิบสี่ นาฬิกาหรือว่า ศูนย์นาฬิกานะ ตอนนี้ชี้เป็นเวลากลางวัน เข็มสั้นชี้ไปที่เลข สิบสอง นะคะ เข็มยาว ตำแหน่งเลขหนึ่งคือ ห้า เข็มยาวชี้เลยมาหนึ่งช่อง ห้า แล้วก็ หก นาทีนะคะ มาดูข้อสามอีกข้อหนึ่ง ข้อสามมีรูปพระจันทร์ แสดงว่าเป็นเวลากลางคืนนะคะ เข็มสั้นชี้ไปที่ระหว่างเลขแปดกับเลขเก้านะคะ อ่านว่ากี่นาฬิกาตรงเลขแปด เมื่อกี้คุณครูบอกว่าเลขหกเป็นหกนาฬิกากับสิบแปดนาฬิกาใช่ไหม นับต่อไป สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบนาฬิกา แสดงว่าถ้าเข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขแปดกับเลขเก้าก็ต้องเป็น ยี่สิบนาฬิกานะคะ ในเวลากลางคืน เข็มยาวชี้ไปที่เลขเท่าไหร่ ถ้าชี้ไปเลขสิบเอ็ดก็เป็น ห้าสิบห้า นาที แต่นี่ชี้เลยไป ห้าสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบหก นาทีนะคะ อ่า ข้อสี่เป็นเวลากลางวันและข้อห้าเป็นเวลากลางคืนนะคะ ลองทำเองนะ จะได้เข้าใจมากขึ้น ทีนี้มาดูอันนี้จะยากและเพราะต้องมีการลงมือวาดเข็มนาฬิกา มาดูในหน้าต่อไปข้อสองนะคะ ให้เขียนเข็มสั้นและเข็มยาวแสดงเวลาตามที่กำหนดนะคะ ให้ใช้ดินสอทำก่อน เสร็จแล้วให้เอาดินสอสีน้ำเงินมาลงแทน เข็มสั้น สีแดงเป็นเข็มยาวนะคะ มาดูภาพแรกเขาบอก สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที ตัวเลขมีแค่สิบสองใช่ไหม ถ้านับต่อไปก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ใช่ไหมคะ นับไปเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบสาม แล้วก็ศูนย์นาฬิกา เพราะฉะนั้นถ้า สิบห้านาฬิกา เข็มสั้นจะอยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ถูกไหมคะ โทษนะคะ สิบสี่ เอ่อ เลขสี่จะเป็น สิบหกนาฬิกา แต่เข็มยาวอยู่ที่ ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีจะอยู่ที่เลขอะไรคะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ จะอยู่ที่เลขสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเอาเขียนเข็มยาวก่อนก็ได้ เข็มยาว จะอยู่ที่เลขสี่ เดี๋ยวลบตัวเลขออกก่อน อ่า เข็มยาวอยู่ที่เลขสี่นะคะ เข็มสั้น เข็มสั้น อยู่ระหว่างเลข สิบห้าถึงสิบหก ใช่ไหมคะ เกือบครึ่งเลยนะ เกือบครึ่ง นะคะ เข็มสั้น เกือบจะถึงครึ่งนะคะ เพราะว่าผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปข้อสองนะคะ หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ห้าสิบเจ็ด แสดงว่าอยู่เกือบ เกือบจะครบรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ อยู่ที่เลข เลขสิบเอ็ดกว่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เข็มสั้นจะต้องชี้เกือบถึงเลขเจ็ดเลยนะคะ หกนาฬิกาก็จริง แต่จะต้องชี้เกือบถึงเลขเจ็ด ประมาณนี้ นะคะ เครื่องมันจะไม่ยอมให้คุณครูทำเส้นละเอียด อ่า เข็มสั้น แล้วคุณครูเปลี่ยนเป็นปากกาสีแดง เข็มยาวชี้ไปที่ ห้าสิบเจ็ด เลขสิบเอ็ดจะเป็น ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้น ห้าสิบเจ็ด จะอยู่เลยไปอีกสองขีด นะคะ ก็เป็น หกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที นะคะ ทีนี้มาดูข้อสาม เขาบอกว่า ศูนย์นาฬิกาหกนาที เข็มสั้น ศูนย์นาฬิกานิดๆ เพราะแค่หกนาทีใช่ไหม ก็เกือบจะศูนย์นาฬิกานั่นแหละ เลยมาหน่อยเดียวนะคะ นะคะ เครื่องไม่ยอมนะคะ หกนาที หกนาที เดี๋ยวคุณครูขยายหน่อย หกนาทีนะคะ อ่า อยู่ที่เลขหนึ่งกับอีกหนึ่งช่องนะคะ เลขหนึ่งคือห้านาทีใช่ไหม พอหกนาทีก็เลยไปอีกหนึ่งช่องนะคะ นักเรียนพอเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นให้ใช้ดินสอลงก่อนแล้วถึงใช้ดินสอสีลงตามนะคะ ข้อสี่ ห้า หก อยากให้ลองทำเอง ทีนี้มาดูในหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง การอ่านและการเขียนบอกเวลาที่มีมหัพภาคและทวิภาคนะคะ ที่เราเคยเรียกว่าจุด full stop นะคะ หรือนี่นะคะ จุดเดียว หรือทวิภาค ทวิมีสองจุดนะคะ หรือเครื่องหมายโคลอนนั่นเองนะคะ ให้เรียกว่ามหัพภาคกับทวิภาค วิธีการอ่านค่าก็เหมือนกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สี่จุดศูนย์ห้า น นะคะ อ่านว่าอะไรคะ สี่ สี่คือนาฬิกาหรือนาที คือนาฬิกา เพราะฉะนั้นเวลาอ่านค่าคือ สี่นาฬิกากับอีกกี่นาทีคะ ห้านาที สี่นาฬิกาห้านาทีนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้แป๊บหนึ่งเขียนเลขสี่ลงไปเลย สี่นาฬิกา ห้านาทีนะคะ ต่อไป สิบสี่จุดห้าสอง อ่านว่าอะไรคะ ก็ตามนี้เลย สิบสี่นาฬิกา กี่นาทีคะ ห้าสอง น ห้าสิบสอง นาทีนะคะ ข้อต่อไป ยี่สิบสองจุดสามห้า อ่านว่าอะไรคะ ยี่สิบสอง นาฬิกา นะคะ ขยันเขียนนะ สามสิบห้า นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะให้ทำเองในข้อที่เหลือนะคะ ข้อที่หก มาดูข้อหก ข้อหก อ่านว่าอะไรคะ ข้อหก อ่านว่าอะไร ศูนย์นาฬิกา กี่นาทีคะ สิบห้า นาที นะคะ อย่างข้อเจ็ดไม่มีนาทีก็ไม่ต้องเขียนอ่านแต่ตัวนาฬิกาพอนะคะ อ่า ที่เหลือให้ลงมือทำได้ เพราะฉะนั้นการบ้านของเราอยู่ที่หน้า หกสิบห้าถึงหกสิบเก้า นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ต่อเรื่องเวลานะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ